ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อวิชาภาษาไทยเลยนะคะอ่ะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกอ่านออกเขียนได้ เล่มสีฟ้าหน้าตาแบบนี้นะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นเรื่องของอักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวนะคะ ประโยคจำก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ และพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะคะ ตัวที่มีพยัญชนะประโยคจำทั้งหมดนะคะ จะอยู่ใน ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะคะ การผันวรรณยุกต์ของอักษรต่ำนะคะ ผันได้ทั้งหมด สาม เสียงนะคะ ผันได้ทั้งหมด สาม เสียงคือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คา ค่า ขา นะคะ การผันเสียงวรรณยุกต์นะคะ ผันได้ทั้งหมด สาม เสียงนะคะ อ่ะ เวลาผันนะคะ เราจะผันแบบนี้ คา ค่า ขา นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นคำว่างาล่ะ งา ง่า งา นะคะ อ่ะ ถ้าเป็นคำว่าไฟล่ะ ไฟ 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 เห็นไหมคะว่าอักษรต่ำนะคะ จะผ่านเสียงวรรณยุกต์ได้ สาม เสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญและเสียงโท แต่รูปวรรณยุกต์จะเป็นไม้เอกนะคะ ส่วนเสียงตรี รูปวรรณยุกต์จะเป็นไม้โทนะคะ สำหรับอักษรต่ำผันได้ สาม เสียง คือเสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรีนะคะ แต่รูปวรรณยุกต์นะคะ จะไม่ตรงคือเสียงโท รูปวรรณยุกต์เป็นไม้เอก เสียงตรี รูปวรรณยุกต์เป็นไม้โทนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ เปิดไปหน้าที่ สามสิบแปด เดี๋ยวคุณครูพาอ่านหนึ่งรอบนะคะ ชา ชา ช้า ให้นักเรียนเปล่งเสียงออกอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ชา ชา ช้า ทำไม เธอมาช้า ชี ชี่ ชี้ ชี ชี่ ชี้ ตาใบ้ ชี้ไม้ ชี้มือ ชื่อ ชื่อ ชื้อ เธอชื่อว่า ฟารีดา ชอ ช่อ ชอ ชอ ช่อ ชอ พ่อดีใจ ที่ลำไยมีช่อ ชำ ช่ำ ช้ำ ดูซิ มือเธอช้ำ ชัว ชั่ว ชัว ผู้ใดทำชั่ว ก็ได้ชั่ว อ่ะสำหรับการอ่านในหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ายังอ่านไม่คล่องยังอ่านไม่ได้นะคะ ให้ย้อนวิดีโอนะคะ กลับมาทบทวนนะคะ อ่ะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ วันนี้เปิดไปหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ อ่ะ ในแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่คำกับภาพที่เข้าคู่กัน อ่ะ ยกตัวอย่างคำแรกนะคะ อ่านว่าอะไรคะ ทออาทาไม่เอก ท่า นออำนำไม่โท น้ำ คำนี้อ่านว่า ท่าน้ำนะคะ รูปที่จับคู่กับคำว่าท่าน้ำก็คือรูปนี้นะคะ โยงเส้นไปรูปนี้ตามตัวอย่างนะคะ อ่ะ คำที่สองนะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร มออือมือไม่โท มือ ชอเอาเชาไม่โท เช้า คำนี้อ่านว่า มื้อเช้านะคะ มื้อเช้ารูปไหนเป็นมื้อเช้าลูก รูปนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนโยงเส้นไปเลย โยงเส้นไปที่รูปมื้อเช้า อ่ะ ต่อมาดูคำนี้นะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร ขอไข่สระอีใช่ไหมคะ ขออีขี่ไม่โท ขี้ มอเอา เมา คำนี้อ่านว่า ขี้เมา นะคะ ดูรูปไหนสัมพันธ์กับคำว่าขี้เมาคะ รูปผู้ชายคนนี้ใช่ไหมคะ อาโยงเส้นไปที่รูปผู้ชายคนนี้ อ่ะ คำต่อมานะคะ คำนี้อ่านว่าอะไร ยอยักษ์ออกเสียง ยอ ยออูยูไม่เอก ยู ยออียีไม่เอก ยี่ คำนี้อ่านว่า ยูยี่ นะคะ อ่ะ รูปไหน รูปไหน รูปไหนสัมพันธ์กับคำว่ายูยี่ลูก อ่า รูปเสื้อยับยับใช่ไหมคะ เสื้อยับยูยี่ใช่ไหมคะ อ่ะ โยงเส้นไปที่รูปเสื้อ อ่ะดูคำถัดมานะคะคำนี้อ่านว่าอะไร ขอไอไข่ไม่เอกไข่ นอเอาเนาไม่เอกเน่า คำนี้อ่านว่าไข่เน่านะคะรูปไหนคือไข่เน่ารูปนี้อ่ะโยงเส้นไป อ่ะคำถัดมานะคะคำนี้ทอทหารออกเสียงทอกับกับสระอะไรคะ ออ่างหนึ่งตัวเรียกว่าสระอ ทออทอไม่เอกทอนออำนำไม่โท น้ำอ่านว่า ท่อน้ำรูปไหนคะท่อน้ำรูปนี้ใช่ไหมคะอ่ะโยงเส้นไป อ่ะดูคำถัดมาคำถัดคำถัดมาอ่านว่า ยอยักษ์กับสระอำยออำยำไม่เอกยำ ทอเอาเทาไม่โทเท้าย่ำเท้าอ่ะคำไหนเอ้ยรูปไหนอ่านว่า รูปไหนคะตรงกับคำว่าย่ำเท้า อ่ะรูปรูปเสือสำรองนี้ใช่ไหมคะเดินย่ำเท้าอยู่อ่ะ เดี๋ยวทบทวนการอ่านเป็นคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่าน้ำ มื้อเช้า ขี้เมา ยู่ยี่ ไข่เน่า ท่อน้ำ ย่ำเท้า อ่า ถ้านักเรียนทำเรียบร้อยแล้วนะคะพยายามฝึกทบทวนแล้วก็อ่านบ่อยๆนะคะจะได้อ่านคล่องเนาะอ่ะต่อมาด้านล่างนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะเอาสีมาระบายเขาบอกว่าหาสิ่งของสิบอย่างที่อยู่ในเรือโจรสลัด หาพบแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะในเรือของโจรสลัดมีสิ่งของอะไรบ้างนักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยก็จบไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะคะรับใบงานเนาะอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงเรามีนัดประชุมกลุ่มกันนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ